สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เพทาย Channel มาครับวันนี้ย้ายแปลงแล้วครับผม ย้ายแปลงแล้วย้ายแปลงแล้วนะครับ เพิ่งจะมาถึง ใช้ได้ก็เกือบตับแรกแล้วนะครับ นี่ครับพื้นที่อ้อย โอ้อ้อยงามขนาด งอครับแปลงนี้ อ้อยงอครับแปลงนี้มึงโลดมึงอ้อยกับคนเด้อ คุณครับ อ้อยงามขนาด มึงครับความสูงอ้อยกับคน ฮะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับทีมงานของเราอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโกแขก Channel นะครับนี่ครับชีพ ช่วงนี้ก็ ช่วงหวานๆช่วงนี้ เก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อยนะครับ โอ้คือบแดดละบัน พื้นที่ตรงนี้ก็8 ไร่นะครับประมาณ8 ไร่ โอ้แต่ว่ามึงกองอ้อยครับพี่น้อง มึงอะ กองอ้อยงามขนาดครับ ไปเดี๋ยวพายางชมกองอ้อยจักหน่อย นะครับโอ้กองอ้อยไหม งามบ่ครับผม แถวใดตัดอ้อยแบบนี้บ้าง นะครับคอมเมนต์มามึงครับผม แถวใดตัดอ้อยแบบทางผมบ้างครับนี่ ตัดจังสีครับ นี่ครับ คนนี่แห่งตัดอ้อยงามนี่ นี่เสียขาวๆนี่ นี่ครับผม คนตัดอ้อยงามด้วยนี่ ตาร้องตาร้อง เนี่ยมึงกองอ้อยเพิ่นมาฐานบ่ มาฐานบ่ครับอ้อยเพิ่นโอ้ยสุดยอด นี่ครับมึงกองอ้อยบ้านผมตัด นี่ครับสิประมาณนี้โอ้ย ใหญ่ใส่ลายเลย สวยงามมาก แต่ว่าข้างในที่มันล่มไหมข้างใน ล่มครับ นะ ฮะมึงรถขี่เขาต่อ วันนี้อวดกองอ้อยยักหน่อยครับทีมงานผมตัดอ้อยงามดิมึงเนี่ย ตัดอ้อยงามกองงามเวลาขีบมันก็งามนะครับผม แถวไหนตัดผมเอ้ย แถวไหนตัดอ้อย คือบ้านผมบ้างครับ ไปแล้ว เอามีแดดตั้งน้อยแล้วครับผม เอาจอดที่ยังบาท จอดได้ยังบาทนี่ จอดได้ยัง ฮะ
ใส่สลิงเนาะ
อ๋อใส่สลิงตับไม่หรอบ่ โอ้ยได้การขนาดนอกก็แขก
ได้การแล้วงอง
งอเป็นงอ
งองอ
<laughs> ผู้จัดตึงๆหมดแล้ว
อันใส่ไปโรงงานบริยาน
ใส่ไปโรงงานบริการแล้วญาติได้อ้อยสลิงนี่ล่ะ
ย่ำไปเนาะค่าสลิง
ย่ำบ่ได้แล้ว ย่ำ
ย่ำมันเต็มเนี่ย
ย่ำเวลาย่ำหลายกันเวลายกมันก็หลุด มึงครับโอ้ออกกองอ้อยงามไปเลยมึงเนี่ย อ้อยกันลำใหญ่ลำยาวหนัก
ได้7 กรัม 8 กรัมยกขึ้นแล้ว
ฮะ
ได้7 กรัม 8 กรัมก็ยก7ยกขึ้นแล้ววันนั้น
7 กรัม 8 กรัมก็โอ้ยก็4 ตันกว่าพุ่นเนาะ
กำเกี่ยวง่างของมึงแล้วเนาะ
<laughs> มึงครับผม ตอนนี้ ก็ยังอยู่กับทีมงาน สายดันอยู่นะครับผมสายดัน สายดันสายลาก สายหยุมอันนี้สายหยุม เห็นครับก็จะเฮ็ดจังซี่อยู่ <laughs> ประจำจนปิดหีบพุ่นละครับนี่ ใส่แล้วก็ขึ้นแล้วก็กลับมาใส่ นะครับวิธีชาวไร่เฮ็ดจังไดเนาะ เฮามีเท่านี้เฮาก็ใส่เท่านี้แหละครับ อย่าไปดิ้นคือเจ้าเดี๋ยวมันสิเป็นหนี้ นะครับก็จะเฮ็ดยากจักหน่อยครับช่วงนี้อ้อยงอ แปลงนี้อ้อยงอเกือบเบิดแปลง แต่ว่าก็มีพ่อได้ใส่หัวใส่ท้ายอยู่ครับ ขึ้นอ้อยสลิงก็สิยากลำบากแน่จักหน่อย นะครับความจะเจาะ เอาอ้อยความจะมาหอด เที่ยวที่แล้วใส่ได้22 ตันนะครับ เที่ยวที่เท่าไหร่เที่ยวที่ 4เที่ยวที่4ก็เที่ยวที่3เขาใส่อยู่แปลงจักเที่ยวเหรอ4 เที่ยวป่ะ โอ้ได้80 กว่าตันตัวนี้ประมาณ7 ไร่นะครับเพราะว่าเอาออกปลูกไร่กลัว มันก็จะเหลืออยู่6 ไร่เศษ6 ไร่เกือบ7 ไร่ครับ ได้ประมาณ80 กว่าตันเกือบ90อันนี้ก็8 ไร่นะครับอันนี้8 ไร่น่าจะ เป็น100นะครับน่าจะได้100 ตันนะครับแปลงนี้น่าจะ100กว่าอยู่ เพราะว่าอ้อยแปลงนี้งาม เอาชมโกเขกจักหน่อยกันนะ โอ้ยโอ้ยแม่งยาวหักกิลีครับ กองงามมันก็คีบง่ายนะครับ จากประสบการณ์ผู้เคยขับคีบมาก่อนโกแขกนะครับผมนี่ หันกองงามคีบง่ายคีบงามครับคีบเป็นได้ก็ง่ายคีบเป็นได้ก็ง่าย ถ้าเป็นกองอ้อยดี หันตัดยายอันพวกแล่นลูดเอานะโอ้ยหัวประซ้ำกันครับหัวประเพียงกัน ถามว่าคีบไว้ว่าคีบไว้ครับเฮ็ดแบบนั้นแต่ว่าหักบ่งาม แต่กี้ผมก็ขับรถคีบนะครับ ก่อนที่ผมจะมาเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้ ก็เฮ็ดน้ำรถที่แล้วรถคีบรถไถนี่ครับก็เลยมักทางนี้ มักพวกสิบล้อมักพวกรถกอกรถเกี่ยวสินะ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับของหมู่นี้นะครับผม เอาว่าตรงๆกันเลยนะครับว่าหันบ่มักเฮ็ดบ่ได้นะครับคลิปจังซี่ จักสิเฮ็ดไปส่งใด <laughs> แต่ขนาดมักคักๆยังเฮ็ดยังบ่คักยังบ่คักใจเจ้าของอยู่ห่างเทื่อ อ่ะชมก็แขยังหน่อย แล้วมึงเพิ่นไปเจาะเอาทางไหน เดี๋ยวอ้อยงอมาใส่ได้บาทนี่ <laughs> เอาอ้อยงอไปใส่ได้บาทนี่นั่น นี่ครับเวลาเจาะอ้อยมันก็สิเหยียบ มันก็สิเหยียบเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนบางคนก็เหยียบหน่อยบางคนก็เหยียบหลาย แต่ว่าทีมงานที่ผมถูกฝึกมาแบบนี้นะครับ เขาต้องเฮ็ดให้มันเสียหายหน่อยที่สุด สามกองพ่อครับ เพราะว่าขืนอ้อยสลิงชีพสามกองพ่อกระสันมันจะเฮ็ดยาก อาจจะสั้นๆแน่นะครับบ่ได้เอาไม้กิมบอลมานำ อ่ะตับที่สองก็สิเต็มแล้ว โอ้โห <laughs> ยุงแล้วผู้จัดอ้อยยุงทึ่งเฮ็ดเรื่องเงืองเลยบาดนี่ เมื่อยครับแบบนี้อ้อยสลิงให้อ้อยงอ ก็คือว่าละเฮ็ดจังไดของเจ้าของ <laughs> อ้อยก็เป็นอ้อยเสียลั่นนะครับเจ้าของรถไถน่ะ พี่ชายผมเอง อ่ะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่กับทีมงานคือเก่านะครับผมบ่ได้พาเราไปไส กะไปแน่ก็กลับมาไปแน่ก็กลับมาจังซี่นะครับ เพราะว่าส่วนมากอะสิอยู่กับทีมงานหลายกว่าไปหม่องอื่นนะครับ แต่ว่าก็ไปคือเก่านะครับ ไปถ่ายทางอื่นก็ได้ แต่ว่าก็เวลาย้ายแปลงย้ายหยังก็กลับมาถ่ายทีมงานเจ้าของ กะสิถ่ายให้เห็นบรรยากาศการทำงานของทีมงานพวกผมนำเรื่อยๆนะครับ อัปเดตเรื่อยๆโกแขกกะสิบ่ได้ไปไสนะครับช่วงนี้ <laughs> ค่าขับคีบกะสิถ่ายแต่รถเจ้าของกับรถอ้ายเพิ่นนั่นแหละ ผมกะสิได้เปรียบโกแขกแน่จักหน่อยช่วงนี้ เพราะว่า ผมบ่ได้ขับนำเพิ่นนะ ถ่ายคลิปอย่างเดียว เอาจอดแล้วครับผม มันเช็ดยากแน่จักหน่อยนะครับ อ้อยสลิง อ้อยมันงอคุณครับ ฟันย่ำย่ำหลายก็บ่ได้ครับ เวลายกสลิงมันสิหลุด ฮะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสิไปถ่ายคันใดไปถ่ายไปใส่ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ